สบายดีจ้า เรามาดูซากุระ ดอกซากุระเนาะค่ะเนาะ งามงาม เฮ็ดอวดสัวอยู่พี่น้อง สวยแฮง บักหลายต้นหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งเลยนี่ ดอกซากุระ ดอกไม้ประเทศเนเธอร์แลนด์ งามงาม มันกำลังสิเหี่ยวแล้วพี่น้อง เป็นแต่เอามาลวกกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ มันงาม พอดีเลยนี่ ลวกกินกับป่นคือสิแซ่บ สวยมากเลย ดอกไม้ ดอกไม้งามๆ มาฝาก